อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมมาแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาเจอกับ Division สาม นะครับ ลงแรงเหมือนเดิมนะครับ ค่าพลังทีม สามพันหกสิบสาม นั่นเองนะครับ มา เหมือนเดิมนะครับ ลองเลียนแบบแผนการเล่นของฝั่งคู่แข่งนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะวันนี้ ก็มาเช็คความฟิตของนักเตะนะ โอชิเมนนะ ฟิต ฟาบินโยฟิต ผมอุ่นใจละ โอเค ไปดูแผนคู่แข่งนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ หน้ากาเบรียลเคซูสปีกซ้ายบัปเป้ปีกขวาโฟเดนกลางลุกเบลลิงแฮม เก้าสิบเก้า เลยนะ กลางรับ เอ้ย กองกลางแฟรงกี้เดยองและกลางรับเป็นคาเซมิโร่ครับ แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวามาคินยอส เซนเตอร์แบ็กเป็นชูกุนเด้ยิงคู่เรเบเดอาร์และผู้รักษาประตูดอนนาลูม่านะ สำรองมาเน่ตันร้อยอีซักก็มีนะครับ กักโป เดอะบอยนะ เก้าสิบเก้า บุตเกตก็มีนะ ยืนตำแหน่งดีนะ อังเคิลแมน บาสโตนี่ กูตัวเทนอเล็กซานเดอร์อาโนโอ้จัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับ ครูเซฟกี้ก็มี คาร์โลเตลลี่ด้วยนะ ก็มีนะครับ ไป ลุย ของเราก็ไม่ได้แผน เอ้ย โค้ช ซิเมโอเน่ครับ long ball counter คู่แข่งโค้ชเจอร์เกนคล็อปนะครับ quick counter นั่นเอง
Estamos llegando al final de la temporada y no podríamos pedir un
ไป let's go มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เคลียร์บอลเริ่มก่อน เป็น Wanted นะฮะ
Hoy uno de los equipos se juega el ascenso a la próxima categoría.
ไปโซโบ สไล โซโบสไลครับ โอ้โห ช้า โดนกาเบรียลเคซุสฉกไปได้นะครับ
Tiene que ganar
แล้วแดนเบิร์นเข้าบอลลูกนี้ก็ว่าวไปนะครับ แล้วฟาบินโย
con las vacías.
โจเซซายกขึ้นมา
A punto de presenciar.
โคมอง เนย์ม่าครับ แทงต่อที่โซโบสไลนิดเดียว อุ๊ย แล้วโอซิเมน โอเค
Te roba
ได้อยู่นะ แล้วแทงต่อลูกนี้ที่เดมเบเล่
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
เดมเบเล่ฮะ ฝาก เพื่อนที่โซโบ สไล คือมาที่โอซิเมน เนย์ ม่าได้ช่องลองหยอดมาลูกนี้
Tienen claro que viven una situación delicadísima.
โอ้โห ไม่ถึง
Hoy, hoy no pueden perder.
อืมนิดเดียวเองนะ
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
โอชิเมน ฮะ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
เดมเบเล่
manera.
อุ้ย ดัก โอ้โห นิดเดียวเอง แล้วมาที่แดนเบิร์น ส่งมาที่ฟาบินโย เนย์ม่าฮะ เนย์ม่า โอ้โห นิดเดียว ฟาบินโย คืนมาที่โซโบสไล แทงมาที่เดมเบเล่ฮะ เดมเบเล่รอเพื่อนเติมลูกนี้ ลองแทงมาที่โซโบสไล แล้วยกมาก็ยังไม่ผ่านนะครับ ฟิลโฟเดนมาเอาบอลไปได้
Una tibieza imperdonable.
เป็นเกมส่วนของคู่แข่งนะครับ แฟรงกี้เดยอง
Cuando estás cansado del contragolpe tenés que resolver con decisión.
เดยองจะจ่ายไปไหนฟาบินโยเกือบได้บอลนะเมื่อสักครู่เขา
Hizo
หยอดมาจังหวะเดียวครับ
todo lo
เบิ้ลมา ฟาบินโย อือ
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
นี่เป็นไง กลางรับมันต้องอังเคิลแมนนะ
Qué bien habían armado el contragolpe.
สายดุดัน โคมอง โคมองก็โดนเข้าบอลไว
Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
เอ็มบัปเป้ จังหวะนี้ยึกยักยึกยักอยู่นะ โรเบอร์สัน โรเบอร์สันเกือบ พลาด
Se la pasa al arquero.
เข้ามาแล้วครับที่โดเบอร์ซัน เอ้า แต่ว่าเราตัดได้ครับ วิกเตอร์โอซิเมน ฮ่าฮ่าเรียบร้อย จ่ายบอลพลาดนะ ขึ้นนำก่อนนะครับ แมตช์นี้ ลุ้นขึ้นดิวิชั่นสองซะด้วยนะครับ เราเขายอดมาลูกนี้ โอซิเมนมง นี่เป็นไงมงเคลียร์ไปได้ครับ ดานิโล คืนที่มาคินยอส ฝากที่ฟาบินโย มาที่โอซิ
Osimhen presionó bien y provocó el error del rival.
เมน แทง ต่อที่เดมเบเล่นะครับ
Deben estar lamentándose
อูสมันเดมเบเล่กระชาก มาลูกนี้หลบมาคินยอสได้แล้วแทงต่อที่โซโบสไล
por no haberla reventado.
ปาดมาที่โอซิเมนลูกนี้
Este gol quizá.
สองศูนย์ โอ้โห โคตรตึงว่ะ ตึงจัด โอซิ เมนนะครับ สองลูกนะครับ มีลุ้นแฮตทริกอีกแล้วนะครับ แค่นาทีที่ ยี่สิบเก้า เองเท่านั้นนะครับ แล้วยังไงโฟเดนจะไปไหน ไม่ผ่านเลยเรนิโดหรอก มี ความเร็วนะครับ
Qué bien llega esa pelota
ไม่ไม่อยากจะคิด ว่าใครมีโรเบโตคาร์ลอสมันจะโหดแค่ไหนนะ
qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
เพราะว่าแค่เรนิโดอ่ะมีความเร็วมันยังโหดมากๆเลยนะ
Se estira la diferencia, dos a cero es el marcador.
ฝากที่โอซิเมน วันทูครับให้แล้วไป
Son muy superiores en este tramo del partido.
เนย์ ม่าลองแทง มาลูกนี้ด้าน
Si aprovechan este momento,
ไกลครับ ที่โซโบสไลโซโบสไลโซโบสไลลองปาดมาที่โอซิเมนไม่ถึงถึงแล้วเปล่าได้อยู่นะครับโอซิเมนหยอดมาลูกนี้โอ้
pueden seguir lastimando al rival.
นิดเดียว
Era un contragolpe soñado.
ดอนนารูม่านะ
Tenía opciones de sobra para elegir.
กระโดดมา คว้าบอลตัด หน้าไปได้
Pero se equivocó de manera increíble,
อือ ยังไงครับ
casi con displicencia.
เดมเบเล่โอ้โหนิดเดียวแล้วมาที่แดนเบิร์น
Ahí está el pase, puede ser bueno, no.
แดนเบิร์น
No se entendieron esta vez.
ยกมาลูกนี้ที่โคมองโอ้ยทำ บอล
Ahora saque de banda.
เอาไม่เอาบอลสังงั้นนะคิงลี่โคมอง เสียดายมาก
Traba, lucha y gana el balón.
มาที่เนม่า เนม่าปาดออกมาครับที่โอชิเมนวันทูโคมองโคมองหลบแล้ว
Coman.
แทงมาลูกนี้ที่โอชิเมนสวยๆเลยโอ้โหคุณเด้ไวมาก
Linda pelota, qué bien lo vio. La juega hacia adelante.
คุณเด้เขาหยอดมาลูกนี้โดนมงสกัดไว้ได้นะครับเนม่าฝากที่โอชิเมน
Osimhen.
วันทูครับกับดานิโลดานิโลยังไงแข็งอยู่ดานิโลทำบอลออกไป
La pelota salió y es saque lateral.
โดบซันมาที่เบลลิงแฮมครับตั้งได้ที่แฟรงกี้เดยอง เดยองช้าใช่ไหมเข้าบอลไวนะครับ ของแดนเบิร์น สองศูนย์ นะครับอุ่นใจได้นิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องการสามแต้มเพื่อขึ้นดิวิชั่นสองนะครับ
Esa ráfaga de goles le alcanzó para conseguir una ventaja cómoda y controlar el primer tiempo.
สี่สองสามหนึ่งนะ
Mientras se mantengan así, no van a tener problemas para cerrar el partido.
ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ หน้า เป้ามีโอซิเมนอ่ะผมก็อุ่นใจแล้ว
dos cero al marcador.
ของคู่แข่งใช้
Buen primer tiempo.
เป็นกาเบรียลเคซุสนะครับ
El complemento puede ser todavía mejor.
เฮ้ย เขาปรับเป็น สี่สามหนึ่งสองซะงั้นนะ เดี๋ยวเราต้องลอกเลียนแบบแผนตามนะครับ <laughs> สี่สามหนึ่งสอง จัดทัพเลย แต่ ซี เอ็ม เอฟ เราน่าจะมีไม่พอนะครับนักเตะเราต้องเป็นใช้เป็น ดี แค ไลท์ เป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับ นี่หน้าเป้าซอนเฮอร์มินก็ลงได้นะ เป็น ดี แค ไลท์ ต้องปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ เนาะ สี่สามหนึ่งสอง คู่แข่งนะ Let's go ลุย กองกลางนะครับ สามประสานกองกลางของเรา base player สามตัวเลยนะ <laughs> ลุย ถ้ายิงได้อีกก็จะยิ่งแบบว่าสบายใจได้มากกว่าเดิมนะครับ เริ่มครึ่งหลังครับ มา โอชิเมนดักลูกนี้ โอเค ดักสวยมาก มาที่ดีแคนไลท์เกือบเสียบอล ฟาบินโย ซอนฮึงมิน พลิก จ่ายครับ โซโบสไล วันทู เอาหลุด ลูกนี้ครับ โซโบสไลทันหรือเปล่า ลองปาดมาลูกนี้ ซอนฮึงมิน ยกมาลูกนี้ที่เนย์มาร์จูเนียร์ โอ้โห ติดเซฟดอนนารุม่า มงย้อนทางผู้รักษาประตูแล้วนะ ดอน ดอนนารุม่ายังเซฟได้เฉย ฟาบินโยครับ วิ่งมาดัก อ้าว ทำลายจังหวะไว้ได้
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
มาควิน ย้อนคืนที่โซโบส ไล ดานิโลครับ เบิ้ลคืน ก็ยังไม่ผ่านครับ แต่ติดฟาบินโยอีกแล้วไง งุนหงิดไหมล่ะครับ <laughs> ฟาบินโยตำแหน่งมันยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับ นักเตะ ก็คุกคีคุกคีอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าแผนรูปแบบนี้มันเล่นแดนกลางนะครับ บัปเป้จะไปไหน แล้วแทงมาลูกนี้สวยๆ โอ้โห โฟเดนช้าไป แต่ว่า อ๋อ น่าจะล้ำหน้าไปช่วงตัวนะครับ อืม แทงทะลุช่องสวยแล้ว แต่มาล้ำหน้านะ โจเซซาครับ หยอดมาลูกนี้ที่ดานิโล มา โซโบสไลเห็นเพื่อนวิ่ง เนม่า เนม่าคืนมาที่ดีแคนไลท์ครับ ให้เราไป ฝากที่โอชิเมนก็ยังไม่ผ่านฟิลโฟเดน ดานิโลยืนประคองนะครับ เขาแทงออกมาด้านไกลครับที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ หยอดมาลูกนี้ได้โคก แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบนะครับ ยังไม่แรงพอ
Ejemplo perfecto de lo que no
โซโบส ไล
hay que hacer en un
หาเหลี่ยมพลิกแล้วจ่ายมาลูกนี้ซอนฮึงมิน
decisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ฝากที่โอชิเมน โอชิเมนครับ มีช่องว่างเลย โอ้โห ลูกนี้
clara posibilidad de gol.
มีช่องว่างแล้วลองซัด โอ้โห คาซิมิโร่มาดึงแขนเสื้อมาดึงคอเสื้อไว้ก่อนนะครับ <laughs> ชะลอไว้ได้ นี่ ฟาบินโญ่ครับ แทงออกมาที่เนม่าก็ยังไม่ผ่าน แล้วก็ยังติดอีกนะครับ ฟาบินโญ่เอาบอลได้ ฝากที่เนม่า วันทูให้เราไป ดานิโลแทงมาสวยๆเลยนะลูกนี้ เนม่าจูเนียร์ เนม่าจูเนียร์ปาดเข้ามาที่ซงฮึมินแล้วลองซัดเองลูกนี้ โอ้โห โคตรคมว่ะ คมจัด สามประตูต่อศูนย์ โอ้โห ซอนฮึงมิน โคตรสุด สามศูนย์แล้ว ผมไม่คิดว่าจะเข้านะ เพราะว่าดานารุม่ามันยืนเสาแรกอยู่แล้วนะครับ ยิงแบบแสกหน้าเลยอะ โคตรแรง
Cuando el contraataque es jugado con inteligencia y velocidad es medio gol.
โอ้โห ตึงจัด เอา เขาเปลี่ยนเป็น สี่ สี่ สองแล้วนะเดี๋ยว
Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha,
เราต้อง ขยับตามนะครับ
sabiendo cómo
<laughs> เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในแผนการเล่นนะ
maneja la contra este
ผมก็คิดของผมไปเรื่อยมั่วๆนะครับ เอา สี่สองหนึ่งสาม ยังไงเนี่ยลูกพี่ <laughs> ก็ตามเลยครับ นี่ สี่สองหนึ่งสาม ก็ตามเหมือนได้เหมือนกันนะฮะ ซอนฮึงมินสลับเนม่า โอเค ลงตัวอยู่นะ ดี เอ็ม เอฟ สองตัว สี่ สอง หนึ่ง สาม แต่เขาไม่เปลี่ยนนักเตะนะ ใช้นักเตะเซตเดิมเลยอะ น่าจะมีการแบบเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาก มากลงมา น่าจะดีกว่านะ ก็ไม่มีการปรับแผนละ ลุย let's go ลองเอาไปใช้ได้นะ แบบว่าคู่แข่งใช้แผนไหนเราก็ใช้แผนนั้นเลย คือวัดดวง วัดฝีมือ วัดดวงกันไปเลย <laughs> ส่วนฮูมินนะฮะ ลงมาประคองไว้ก่อน เราเขาจ่ายไม่ได้ครับ คาเซมิโร่เกือบช้า ฟาบินโญ่ประคองไว้อยู่นะ แดนกลาง นิคาไลท์ยืนประคองนะครับ แล้วนี่ โอ้โห ฟาบินโญ่พระเอกตัวจริง โซโบสไล ไม่เข้าบอลนะครับ แค่ดักตรงกลางไว้ เราจะไปไหนล่ะ เดนิโดครับ ดักไว้ได้ และเรนิโดมาที่โอซิเมน วันทู เอ้า หลุดหรือเปล่า แล้วแทงมาลูกนี้ที่โซนฮึมิน ซอนฮึมินครับ เห็นเพื่อน ซอนฮึมินเห็นเพื่อน ลองปาดมาลูกนี้ที่โซโบสไลได้ โอ้โห ได้ง้างเท้าแต่ยังไม่เข้า
Qué bien habían armado el contragolpe,
แต่ว่าไม่ได้ยิงนะครับ ดิคาไลท์ ประคองตรงกลาง
pero qué bien.
เดนิโดครับ มาวัดความเร็วหรือ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
เปล่าล่ะ แดนเบิร์น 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 เป็นไงล่ะ ใช้ได้อยู่นะ ดิคาไลท์ มาที่ด้านกว้างครับ เนม่า ฝากที่โซโบสไล วันทูครับ ให้แล้วไป ฟาบินโย แทงตรงกลางที่วิกเตอร์โอซิเมน แล้วแทงต่อที่โซนฮึงมิน ลองปั่นโค้งโค้ง โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ โคตรสวย นี่ ฟา ฟาบินโยแทงทะลุช่องนะ สวยจัด แล้วโอซิเมนดึงตัวประกบมา โซนฮึงมินโล่งเลยนะ รักษาลายไว้ดีมากครับ มี super sub นะฮะ โซนฮึงมิน โอ้โห แทง ฟาบินโย นึกว่าแทงแบบเดอะบอยนะ โคตรสวย killer pass
Sabiendo cómo le pega,
เอา แล้วเขา pause เกมอีกแล้ว
regalarle espacio es un suicidio. Marcaron mal esta vez
<laughs> pause เขา pause หลายหลายรอบมากเลยนะ
y lo terminó lamentando.
ส่งโลคาเตลลี่ลงมานะ คู่แข่งกับอีซักและมีอะไรนะ แฟรันตอเรส เอ้ย เดอะบอยก็ลงมานะ เฮ้ย หรือเดอะบอยลงอยู่แล้ววะ จำไม่ได้แล้วนะ ไป ลุยกันนะฮะ
Substitution in progress.
ซอนฮึงมินฮะ เอ้ย แล้วแดนเบิร์นเข้าว่าวอีซักได้กดลูกนี้ โอ้โห ไม่เข้า เสียดายแทนนะ
Va a tener un poco más de dinámica en ese sector de la cancha.
โอ้โห อเล็กซานเด อร์อีซักอุตส่าห์หลุดมาได้นะ
Ya se puede decir, creo que el partido está recontra liquidado.
เมื่อกี้ผู้รักษาประตูนี้ยืนขาตายแล้วนะ โจเซซา แล้ว ยังไงครับลูกนี้ ไป โจเซซา เล่นสั้นนะฮะ จะเป็นเพย์สุดท้ายของเราแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่านาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วนะครับ ฝากมาที่โซโบสไล โอชิเมน วันทูครับให้เราไป เนม่า ก็ให้เราไปครับ มาที่ดิคาไล ฟาบินโย แทงออกมาด้านไกลครับ ที่วิกเตอร์โอซิเมน โอซิเมนหลุดได้ เอ้า ชิบหายแล้ว ยังไง ยังไง เลี้ยงหลบ เลี้ยงหลบสองแล้ว โอ้ เกือบได้ซัด โอ้ เกือบสวยนะ แล้วโซโบสไลลองกดลูกนี้ก็ยังไม่ได้ และเนม่าได้หรือเปล่า โอ้ เอา เขาน่าจะตั้งใจเลี้ยงเข้าประตูตัวเองไปเลยนะครับ ห้าศูนย์ นะครับ โอ้โห โอนโกนะของดอนนารุม่า วิกเตอร์โอซิเมนเลี้ยงหลบมาอย่างสวยเกือบได้ยิงนะ เอาแล้วยังไงเนี่ย อ่า เรียบร้อย กดออกไปนะครับ วู้ชนะได้ครับ น่าจะ ห้าศูนย์ แหละ เพราะว่าเขากดออกนะ ขึ้นสู่ ดิวิชั่น สอง เป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นยังไงล่ะ มาแล้วครับ เริ่มมาต่อไปก็ไต่ ดิวิชั่น หนึ่ง นะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ ดวงดาวดวงนั้น เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งนะครับว่าเป็นเช่นไรนะฮะ ไปที่ Extra Use Information และ Match History นะครับ ห้าศูนย์ จริงด้วย นี่ Man is Blue อดีต Division หนึ่ง นะครับ อันดับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อันดับสูงสุดที่เขาเคยไต่ขึ้นไปครับ คู่แข่งก็ใช้เป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับ น่าจะเป็นแผนของทีมชาติโปรตุเอ้ย ไม่ใช่โปรตุเกส หรือฝรั่งเศส ไม่ชัวร์นะครับ สวยๆเลย มีเดนิสลอด้วย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ